นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย น้อมใจกราบถวายความเคารพบารมีธรรมแห่งองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยความเคารพยิ่ง กราบขอโอกาสพระมหาเถระพระเถรานุเถระเพื่อนสัทธมิกทุกรูปด้วยความเคารพ ขอความเจริญในธรรมความสงบร่มเย็นแห่งจิตใจจงบังเกิดมีแด่ผู้ปฏิบัติธรรมทุกคนทุกท่าน เอามือลงนั่งฟังธรรมตามสบาย ด้วยการเจริญสติสมาธินะ วันนี้วันพุธที่สิบเอ็ดมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคริสตศักราชสองพันยี่สิบห้า ฮิจเราะห์ศักราชหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก การประพฤติการปฏิบัติธรรมของเราทุกๆคนเนี่ย หมายถึงเราทุกๆคนต้องเอาธรรมนำชีวิตเอาธรรมนูญนำชีวิต เราทั้งหลายต้องปรับตัวเข้าหาเวลาเข้าหาธรรมะ เข้าหาข้อวัดกิจวัตร ไม่เอาความรู้สึกนำชีวิต ไม่เอาความชอบความชังนำชีวิต เราเอาธรรมนำชีวิตนี้เป็นสัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้องปฏิบัติถูกต้อง นี้คือการหยุดสัญชาตญาณ ที่มันเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสาร เราเอาความรู้สึกนำชีวิตเอาความชอบความชังนำชีวิตเนี่ยเรียกว่าสัญชาตญาณ เราทั้งหลายพากันมีปิติมีความสุขมีเอกคตาในการประพฤติปฏิบัติ ความดีกับปัญญาต้องควบคู่กันไป ความดีจะปราศจากปัญญานั้นไม่ได้ ปัญญาจะปราศจากความดีไปไม่ได้ ปัญญากับความดีเนี่ยเป็นความพอเพียงเพียงพอ ทุกๆคนต้องพากันประพฤติปฏิบัติตนเอง ไม่มีใครประพฤติปฏิบัติแทนกันได้ เพราะเป็นบารมีเป็นความดีที่ประกอบด้วยปัญญา การปฏิบัติถึงไม่มีคำว่าชอบไม่ชอบ การปฏิบัติธรรมถึงเป็นการตั้งใจตั้งเจตนา ไม่มีต่อหน้าและลับหลัง ถ้ามีต่อหน้าและลับหลังนี่ไม่ใช่ ถ้ามีต่อหน้าและลับหลังนั้นไม่ใช่ธรรมไม่ใช่ปัจจุบันธรรม มันเป็นตัวเป็นตน การประพฤติการปฏิบัติธรรมต้องตั้งอยู่ในความไม่เพลิดเพลินในความไม่ประมาท ทุกคนต้องเห็นภัยในวัฏฏะสงสาร องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ตรัสว่า เธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด เราทั้งหลายต้องไม่ประมาท ให้ทำให้ประพฤติปฏิบัติ เหมือนกับแพทย์ที่จะผ่าตัดสมอง สมองของมนุษย์มีเส้นประสาทเยอะ เพราะว่าเป็นอวัยวะสำคัญในการควบคุม control สรีระร่างกายทั้งหมด ถ้าแพทย์ผู้ผ่าตัดไม่รู้ไม่เข้าใจเรื่องสรีระในเรื่องประสาทเส้นประสาทเดี๋ยวมันจะพลาดนะ แพทย์ผู้ที่ผ่าตัดสมองถึงต้องมีปัญญาและมีความสงบมีความนิ่ง มีความพอเพียงเพียงพอ ศีลสมาธิกับปัญญามันต้องไปพร้อมกันเนี่ย ความสงบกับปัญญามันถึงไปพร้อมๆกันจะเป็นความพอเพียงเพียงพอเป็นความพอดี เราทั้งหลายมีโอกาสมีเวลาของความเป็นมนุษย์ อายุขัยของความเป็นมนุษย์ของเราหรือว่า วีซ่าแห่งความเป็นมนุษย์ของเรามันอยู่ได้ร่วมๆศตวรรษหนึ่งคือร้อยปี ถ้าเราทำดีๆมีปิติมีความสุขมีเอกคตาในการประพฤติปฏิบัติ เอาธรรมนำชีวิตธรรมนูญนำชีวิตมันก็อยู่ได้มากกว่าร้อยปีเนี่ย การพัฒนาใจกับการพัฒนาวิทยาศาสตร์ให้มีความสุข มีปิติเอกคตามันก็อยู่ได้มากกว่าร้อยปี เราต้องรู้ต้องเข้าใจ เราทั้งหลายมีโอกาสมีเวลาพิเศษ ให้พากันตั้งอกตั้งใจตั้งเจตนา มีปิติสุขเอกคตาในการประพฤติปฏิบัตินี้เป็นความดีที่ประกอบด้วยปัญญา นี้เป็นบารมีเป็นความพอเพียงเพียงพอ เราทุกคนต้องมีความสงบให้เพียงพอมีปัญญาให้เพียงพอ วันหนึ่งคืนหนึ่งพวกเราต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอ ห้าถึงหกชั่วโมงเนี่ย สำหรับผู้ที่อยู่ในเสนาสนะ วัดป่า นอนห้าหกชั่วโมงก็เพียงพอ ตามหลักเราอยู่เสนาสนะวัดบ้านก็ต้อง หกถึงเจ็ดชั่วโมงสำหรับประชาชนคนที่อยู่ที่บ้านที่ไม่ได้บวช อยู่ในสถานที่ ไม่แออัดสถานที่อากาศถ่ายเทก็ต้องนอน หกถึงเจ็ด ชั่วโมง สำหรับผู้ที่อยู่ในกรุงเทพ ในเมืองหลวงในเขตปริมณฑลที่นั่นผู้คนไปแออัดก็ต้องพากันพักผ่อนวันละ หกถึงแปด ชั่วโมง เพราะที่นั่นออกซิเจนโอโซนไม่ดี การนอนการพักผ่อนก็คือการประพฤติปฏิบัติธรรมเราทั้งหลายต้องรู้เข้าใจ เพราะทุกคนเนี่ย ล้วนแต่เป็นไปตามกรรมตามกฎแห่งกรรมและผลของกรรมคือการกระทำทุกคนจะเหนือกรรมไปไม่ได้ เราต้องรู้เข้าใจอยู่ที่ไหนทำอะไรก็ต้องรู้เข้าใจเนี่ย เพื่อเข้าสู่หลักการอุดมการณ์อุดมธรรม เราต้องยกเลิกเรื่องส่วนตัว เรื่องโลกส่วนตัว เอาพระธรรมเอาพระวินัยข้อวัดกิจวัตร มีปิติสุขในการประพฤติปฏิบัติ เน้นปัจจุบันเหมือนแพทย์ที่ผ่าตัดในปัจจุบันนี่แหละ การประพฤติการปฏิบัติของเราจะได้เป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญา ที่ก้าวไปด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญาเนี่ย ชีวิตเรามันจะได้ผ่านนิมิตทั้งหลายเนี่ย ที่มันมาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ต้องผ่านไปด้วยความรู้ความเข้าใจ เรียกว่าบรรลุนิติภาวะ ด้วยความรู้คู่กับการประพฤติปฏิบัติ ความรู้ถึงเป็นคู่กับการประพฤติเป็นคู่กับการปฏิบัติ เราปฏิบัติไปอย่างนี้แหละ มันก็จะก้าวไปเรื่อยๆมันจะไม่ได้ถอยกลับไปกลับมาย่ำต๊อกอยู่ในที่เก่า คำว่าคนเนี่ยก็หมายถึงมันไปไหนไม่ได้ มันย่ำตอกอยู่ที่เก่า ที่เอาธาตุเอาขันธ์เอาอายตนะนำชีวิต เอาความชอบความชังนำชีวิตเนี่ยมันไปไหนไม่ได้ มันย่ำตอกอยู่ที่เก่าย่ำตอกอยู่ในความหลง เราต้องรู้เข้าใจในการประพฤติปฏิบัติ สติปัฏฐานทั้งสี่ โฟกัสในปัจจุบันเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ ในอิริยาบถทั้งสี่ยืนเดินนั่งนอน ให้เรามีความสงบมีปัญญาไปพร้อมๆกัน ด้วยสติปัฏฐาน เราต้องก้าวไปด้วยความสงบด้วยปัญญาในสติปัฏฐาน ถ้าเรานอนเราพักผ่อนไม่พอ จะเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่ได้อย่างไร ให้เรารู้เข้าใจ เรื่องการนอนการพักผ่อนคือการประพฤติการปฏิบัติ ตัดเรื่องอดีตไปอยู่กับปัจจุบัน ที่เราทำนำชีวิต มีความสุขอย่างยิ่งในปัจจุบันมันถึงเป็นสิ่งที่สำคัญ การประพฤติการปฏิบัติมันเป็นไฟของเราทุกคน มันเป็นไฟเป็นการชิงแชมป์ระหว่างโลก ระหว่างโลกกับธรรมะ ระหว่างรายรับกับรายจ่าย เพื่อจะให้เป็นความสมดุลเป็นความพอเพียงเพียงพอ รับมาเท่าไหร่ก็จ่ายไปเท่านั้น เพราะสิ่งต่างๆที่เรามองเห็นที่เราสัมผัส เราคิดดูดีๆมันก็เป็นเพียงอาคันตุกะ ที่จรไปจรมาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย มันเป็นเพียงการจรไปจรมาของธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้า อายตนะภายนอกภายในสิบสองเนี่ย เราต้องรู้เข้าใจความเป็นประภัสสร ของเดิมแท้นั้นคือความว่างเปล่า วัฏฏะสงสารเนี่ยมันเป็นความไม่รู้ไม่เข้าใจความไม่รู้ไม่เข้าใจมันเลยหมุนเป็นวัฏฏะสงสาร ให้เรารู้เข้าใจว่าพระธรรมพระวินัย ธรรมะธรรมนูญรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นสภาวธรรมที่มาหยุดภัยในวัฏฏะสงสาร หยุดสัญชาตญาณ หยุดความรู้สึก ให้พวกเรารู้เข้าใจ เราเป็นใครก็ต้องทำหน้าที่ ของบุคคลนั้นเนี่ย ให้มีปิติสุขในการประพฤติปฏิบัติ อย่าเป็นคนว่างจากความดีที่ประกอบด้วยปัญญา อย่าเป็นคนมีปัญญาแล้วว่างจากความดีเนี่ยต้องรู้เข้าใจ ถ้าเราไม่รู้ไม่เข้าใจเราจะปฏิบัติได้อย่างไรเนี่ย ต้องรู้เข้าใจว่าการประพฤติการปฏิบัติธรรมเราจะเอาความรู้สึกนำชีวิตไม่ได้ จะเอาความชอบความไม่ชอบนำชีวิตไม่ได้ นักวิทยาศาสตร์ทั้งหลาย ก็ต้องเอาธรรมนำชีวิต นักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายไม่เอาธรรมนำชีวิตมันไปไม่ได้ มันจะไปได้อย่างไรนะ คนรวยมันก็มีความทุกข์เพราะความรวยมันเป็นตัวเป็นตน ความรวยมันมีตัวมีตนเมื่อไหร่มันก็มีความทุกข์เพราะไม่รู้จักพอ ความไม่รู้จักพอเนี่ยคือความไม่สงบ นักวิทยาศาสตร์ทั้งหลาย หรือผู้มีปัญญาทั้งหลายผู้คงแก่เรียนทั้งหลาย ต้องมีทั้งความสงบมีทั้งปัญญาไปพร้อมๆกันในการพัฒนาวิทยาศาสตร์ เราทั้งหลายต้องปรับเข้าหาเวลาเข้าหาข้อวัดกิจวัตร ทุกคนต้องตั้งใจตั้งเจตนา เพื่อชีวิตของเรามันจะสดชื่นเบิกบานเพื่อจะเป็นธรรมเป็นปัจจุบันธรรม ประเทศที่เขาเจริญที่เขาพัฒนาเนี่ย เขาเอากฎหมายนำชีวิตเอาเวลานำชีวิต เอาเหตุเอาผลเอาวิทยาศาสตร์นำชีวิต ประเทศที่ยังไม่พัฒนาจะเอาความรู้สึกนำชีวิต เอาความไม่รู้ไม่เข้าใจนำชีวิตเนี่ย ทั้งประเทศที่พัฒนาวิทยาศาสตร์ประเทศที่ยังไม่ได้พัฒนาวิทยาศาสตร์ ต้องรู้เข้าใจเนี่ยเราจะได้มองเห็นจุดดีจุดเด่นจุดบกพร่อง เพื่อเป็นกระจกเงาส่องเนี่ย เราจะได้พัฒนาทั้งวิทยาศาสตร์พัฒนาทั้งใจไปพร้อมๆกัน การปฏิบัติธรรมเนี่ยหมายถึงธรรมะ มนุษย์เราต้องรู้เข้าใจ ใครเกิดมาในโลกนี้ก็ต้องพากันมาปฏิบัติธรรม ไม่มีใครยกเว้นเนี่ย เพราะธรรมเนี่ยคือความดับทุกข์ ธรรมนั้นคือความสงบธรรมนั้นคือปัญญา ธรรมนี่คืออริยมรรค ความรู้ความเข้าใจเข้าสู่ภาคประพฤติภาคปฏิบัติเนี่ยเรียกว่าอริยมรรค มองเห็นหลักการอุดมการณ์อุดมธรรม เหมือนผู้ฉลาดผู้มีปัญญาเนี่ยมองดูต้นไม้ต้นหนึ่ง ที่มันอุดมสมบูรณ์สง่างาม ต้นไม้ต้นนั้นได้อาหารมาจาก ทุกทิศทางเนี่ย ทั้งจากทางราก ทางใบทางกิ่งก้านสาขาทางยอดตลอดปริมณฑล ทั้งแสงแดดอากาศออกซิเจน ต้นไม้ต้นนั้นถึงจะได้รับวิตามินโปรตีนเกลือแร่แร่ธาตุต่างๆจึงจะสมบูรณ์ ความรู้ความเข้าใจเนี่ย ต้องครบวงจรเนี่ย ทุกทิศทุกทางจึงจะเป็นมรรคเป็นอริยมรรค ความรู้ความเข้าใจก็เป็นปัญญาสัมมาทิฏฐิ เราไปเรียนหนังสือที่โรงเรียน อ่านออกเขียนได้ บวกลบคูณหารอะไรต่างๆเนี่ยสำคัญอยู่ที่ความรู้ความเข้าใจนะไม่ใช่ความจำ การพัฒนาวิทยาศาสตร์ พัฒนาเราคนเดียวหรือว่าเป็นทีมเวิร์กมันก็สำคัญอยู่ที่ความรู้ความเข้าใจ การฟังการบรรยายในเรื่องต่างๆก็สำคัญอยู่ที่ความรู้ความเข้าใจความรู้ความเข้าใจมันเป็นแสงสว่าง เป็นความพอเพียงเพียงพอเป็นความพอดีเนี่ย เหมือนกลางวันเป็นแสงสว่าง ความไม่รู้ไม่เข้าใจมันเป็นความมืดมันเป็นอย่างนั้น เราทั้งหลายต้องพากันรู้เข้าใจในสิ่งต่างๆในธรรมในสภาวธรรม จะได้รู้จักว่า อาคันตุกะทั้งหลายเขาเพียงจรไปจรมาเนี่ย มันเพียงชั่วครั้งชั่วคราว เราคิดดูดีๆเนี่ยมนุษย์เราปัจจุบันเนี่ย อายุไขก็อยู่ได้ร่วมศตวรรษหนึ่ง มันเกิดขึ้นอย่างนี้แหละ ตั้งอยู่อย่างนี้แหละแล้วมันก็ดับไป ตามเหตุตามปัจจัยตามธรรมชาติ ที่มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เราให้พากันรู้เข้าใจเนี่ย มาอาศัยสรีระร่างกาย อันเกิดจากธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้ามีอายตนะภายในภายนอกรวมกันเป็นสิบสองเนี่ย เอามาประพฤติปฏิบัติ มาเป็นกรรมกรในการประพฤติปฏิบัติ มีปิติสุขในการประพฤติปฏิบัติ ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านได้ทรงตรัสรู้ เป็นความสงบคู่กับปัญญา เป็นปัญญาคู่กับความสงบเป็นการตัดภพตัดชาติตัดวัฏฏะสงสาร ด้วยความรู้ความเข้าใจเนี่ย การตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การตรัสรู้ของพระอรหันต์ เป็นความรู้ความเข้าใจเป็นความสงบคู่กับปัญญา ศีลสมาธิปัญญาที่จะต้องเป็นปฏิปทาติดต่อต่อเนื่องกันไม่ขาดสาย เปรียบเสมือนสายน้ำ ที่ไหลติดต่อต่อเนื่อง เพื่อไหลไปสู่ทะเลมหาสมุทร เรื่องปฏิปทานี่เป็นสิ่งที่สำคัญต้องติดต่อต่อเนื่อง เพราะว่าวาระจิต กายวาจากิริยามารยาทอาชีพเนี่ย มันเป็นวาระแห่งชาติในการประพฤติปฏิบัติ ถ้าเราเพลิดเพลินประมาทเราก็ผิดพลาดทันทีเนี่ย ธรรมะเนี่ย ถึงไม่มีความประมาทเนี่ย การปฏิบัติของเรามันเป็นวิทยาศาสตร์มีเหตุมีปัจจัยติดต่อต่อเนื่อง เปรียบเสมือนไก่ฟักไข่ถึงออกมาเป็นลูกถึงออกลูกมาเป็นลูกไก่เนี่ย ก็ใช้เวลาสามอาทิตย์ จะฟักด้วยแม่ไก่หรือไฟฟ้าก็เช่นเดียวกันเนี่ย การทำอะไรด้วยความรู้ความเข้าใจ ทั้งกายวาจาใจกิริยามารยาทอาชีพมันต้องไปพร้อมๆกันติดต่อต่อเนื่องกันอย่างนี้ ศีลสมาธิปัญญาถึงจะไม่ขัดข้อง จะถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ คือเป็นภาคความรู้ และการประพฤติการปฏิบัติ เป็นสุขโตเนี่ยเป็นผู้ก้าวไปด้วยดีเนี่ย โลกวิทูเป็นผู้ที่รู้แจ้งโลก ติดต่อต่อเนื่องกันด้วยความรู้ความเข้าใจ ด้วยความไม่เพลิดเพลินไม่ประมาทนะ การทำอะไรติดต่อต่อเนื่องกันยี่สิบเอ็ดวันสามอาทิตย์มันถึงจะได้ผลเห็นผลเนี่ย การเจริญสติปัฏฐานสี่ถึงจะได้ผลเห็นผล ในอิริยาบถต่างๆยืนเดินนั่งนอนเนี่ยหรืออิริยาบถย่อยกินดื่มทำพูดคิดขยับเคลื่อนเคลื่อนไหวอะไรต่างๆเนี่ย มันต้องติดต่อต่อเนื่องกัน เพื่อศีลสมาธิปัญญาจะไม่ขาดตกบกพร่อง ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยเนี่ย มันจะเป็นความเคยชิน ที่เป็นชิปฝังอยู่ใน memory คือสัญญาขันธ์เนี่ย เราทั้งหลายจะไปเพลิดเพลินจะไปประมาทไม่ได้เนี่ย เราประมาทเราก็ผิดพลาด ความประมาทคือความผิดพลาดเนี่ย มันทำให้ศีลด่างศีลพร้อย ข้อวัดกิจวัตรเนี่ย ด่างพร้อยเนี่ย เราทั้งหลายจึงพากันมาเน้นที่ตัวเราทุกคน ทำหน้าที่ของเราให้ดีๆ เราก็รู้อยู่แล้วว่าไม่มีใครช่วยเหลือเราได้เลยเนี่ย ไม่มีใครปฏิบัติให้เราได้ เราต้องรู้เข้าใจ ไม่มีใครดีกว่าใครเก่งกว่าใครเนี่ย พระธรรมพระวินัยข้อวัดกิจวัตรนี่คือความถูกต้อง เพื่อจะเปลี่ยนแปลงจากความไม่เป็นธรรม จากความไม่ยุติธรรม ให้เป็นธรรม เป็นความยุติธรรม เพื่อให้เป็นปัจจุบันติดต่อต่อเนื่องไม่ขาดสาย ด้วยความรู้ความเข้าใจนี้จะเป็นความดีเป็นบารมี เราทั้งหลายจะได้รู้เรื่องความเป็นพระ ว่าทำไมเราต้องเป็นพระ เราทั้งหลายต้องรู้เข้าใจความเป็นพระ พระนั้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน พระนั้นคือพระธรรมพระวินัย ยกเลิกการทำอะไรตามใจตามอัธยาศัยตามความรู้สึกเนี่ย ยกเลิกหมด ถ้าเราไม่ยกเลิกเราก็ไม่เป็นพระธรรมพระวินัยนะ เราจะเป็นพระได้อย่างไร เราคิดดูดีๆเนี่ย คิดจนหัวระเบิดมันก็เป็นไปไม่ได้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านมาอุบัติตรัสรู้ ท่านมายกเลิกทาส ยกเลิกชาติชั้นวรรณะ ยกเลิกตัวยกเลิกตน ยกเลิกความสำคัญมั่นหมายว่าเราเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย เป็นคนหนุ่มคนสาวคนแก่คนเฒ่าคนชรา เป็นคนตายคนพลัดพรากหรือว่าเป็นคนเก่งกว่าเขาฉลาดกว่าเขา มี power มากกว่าเขา เคร่งครัดมากกว่าเขา ดีกว่าเขา เสมอเขาหรือว่าสู้เขาไม่ได้ ท่านมายกเลิกอย่างนี้ ยกเลิกเขายกเลิกเราไม่มีเขาไม่มีเรา ถึงจะเป็นผู้มีปัญญามีความสงบ เป็นผู้มีความสงบเป็นผู้มีปัญญาถึงจะเข้าถึงพระนิพพานที่เป็นความว่างจากสิ่งที่มีอยู่ เราไม่รู้ไม่เข้าใจจะไปพัฒนาวิทยาศาสตร์เพื่อไปเอาความว่าง จากสิ่งที่ มันมีอยู่เนี่ย เราจะประพฤติปฏิบัติเอาตัวตนนำชีวิต การประพฤติปฏิบัติเอาตัวตนนำชีวิตคือเราจะเอาความว่างจากสิ่งที่ไม่มี เราคิดดูดีๆเพื่อให้เกิดปัญญาเพื่อให้เกิดความสงบ เราจะให้มันว่างจากสิ่งที่ไม่มีมันจะมีประโยชน์อะไรเนี่ย อันนั้นมันเป็นความว่าง จากความขาดศูนย์มันเป็นความว่างจากสิ่งที่ไม่มี เราคิดดูดีๆอดีตที่มันผ่านไปแล้ว ก็คือความตายเนี่ยมันจะมีประโยชน์อะไร มันเป็นอดีตไปแล้วเกษียณไปแล้วมันตายไปแล้ว คนไม่มีตามันดีไหมคนไม่มีหูมันดีไหม คนไม่มีจมูกไม่มีลิ้นไม่มีกาย คนอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยมันดีไหมมันไม่ดีเนี่ยเพราะมันเป็นความว่างจากสิ่งที่ไม่มี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงให้เรารู้ให้เราเข้าใจเนี่ยต้องว่างจากสิ่งที่มีอยู่ เรารู้เข้าใจเรื่องสิ่งต่างๆที่มันก็มีอยู่อย่างนี้แหละ เรารู้เข้าใจแล้วก็หยุดด้วยความรู้ความเข้าใจหยุดด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญา สมณะที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ คือพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ ก็อยู่ที่รู้เข้าใจ ไม่ไปตามผัสสะไม่ไปตามอารมณ์ อาศัยศีลอาศัยสมาธิอาศัยปัญญา เป็นกรรมเป็นฐานเป็นสติปัฏฐานด้วยความรู้ความเข้าใจ เราทั้งหลายจะได้รู้จักว่าพระนิพพานเป็นความว่างจากสิ่งที่มีอยู่ เราจะเอาความชอบ นำชีวิตได้อย่างไร ความชอบมันก็เป็นทุกข์ ทุกข์เพราะไม่รู้จักพอ ความไม่ชอบมันก็เป็นทุกข์เพราะเราเอาตัวตนนำชีวิตไม่รู้จักความเป็นประภัสสร เราไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากตายไม่อยากพลัดพรากมันจะเป็นไปได้อย่างไร มันเป็นความชอบมันก็เป็นทุกข์ความไม่ชอบมันก็เป็นทุกข์พอๆกันนั่นแหละ เราทั้งหลายต้องพากันมีความสงบมีปัญญามีปัญญามีความสงบในชีวิตของเรา ทุกคนเนี่ย เราต้องเข้าถึงธรรมเข้าถึงปัจจุบันธรรม ด้วยเอาศีลเอาสมาธิเอาปัญญานำชีวิตด้วยความรู้ความเข้าใจ เราอาศัยธาตุอาศัยขันธ์อาศัยอายตนะนี่แหละ เราพากันมารู้เนี่ยเรามาเดินไปด้วยกันพร้อมๆกัน ทุกๆคนมาเดินไปพร้อมกันไปพร้อมๆกันเนี่ย ด้วยธรรมด้วยธรรมนูญด้วยธรรมนูญมีปิติสุขเอกคตาในการประพฤติปฏิบัติไปพร้อมๆกัน เป้าหมายของเรา คือ ความบริสุทธิ์ที่คุณ ทั้งกายวาจากิริยามารยาทอาชีพและจิตใจ ที่เป็นพรหมจรรย์สำหรับมนุษย์ มนุษย์ก็มีธรรมของมนุษย์มีธรรมนูญของมนุษย์เพื่อต่อวีซ่าในความเป็นมนุษย์ มนุษย์เราก็ต้องมีวีซ่าของความเป็นมนุษย์นะ กายวาจากิริยามารยาทอาชีพและใจของเราต้องเอาธรรมนูญนำชีวิตให้มีความสงบมีปัญญาในการประพฤติปฏิบัติไปพร้อมๆกัน นี่แหละคือการต่อวีซ่าของความเป็นมนุษย์ บ้านของเราถึงจะเป็นศีลบ้านของเราถึงเป็นสมาธิบ้านของเราถึงเป็นปัญญา นี่ก็เป็นเมืองหลวงเมืองหลวงของเรานะพระนิพพานเป็นความว่างจากวัฏฏะสงสาร เป็นความว่างจากตัวตน ความว่างจากตัวตนถึงเป็นเมืองหลวงเป็นบ้านของพุทธะเป็นธรรมนูญเป็นสุขโตเนี่ยเป็นผู้ไปดี เป็นผู้สุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติดีเนี่ย อุชุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติตรง ตรงทางสายกลางเนี่ย ญายปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อ เข้าสู่ความดับทุกข์เพื่อพ้นทุกข์ สามีจิปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติสมควร เข้าถึงความพอเพียงเพียงพอ เพื่อส่ง ดี เอ็น เอ ส่งความดีส่งบารมี เป็นตัวอย่างแบบอย่างให้กับคนอื่นด้วยความรู้ความเข้าใจ เราต้องรู้เข้าใจในเรื่องความเป็นพระเนี่ยทุกคนก็เป็นพระได้เหมือนกันหมดไม่มีใครเป็นพระไม่ได้ ความรู้ความเข้าใจเข้าสู่ภาคประพฤติปฏิบัติทุกคนก็เป็นพระได้ ผู้ที่ถือศาสนาพุทธก็เป็นพระได้ ผู้ที่ถือศาสนาคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูซิกศาสนาอะไรต่างๆ หรือแม้กระทั่งไม่นับถือศาสนาอะไรเนี่ย ก็เป็นพระได้ ผู้ที่เป็นข้าราชการนักการเมืองเป็นนักบวชก็เป็นพระได้นะให้เข้าใจ เพราะพระอยู่ที่ความรู้ความเข้าใจเข้าสู่ภาคประพฤติภาคปฏิบัติ ทุกคนไม่ทำอะไรตามใจตามอัธยาศัยทุกคนก็จะมีพระนิพพาน พระนิพพานเนี่ย เป็นสถานที่อยู่ของเราเป็นเมืองหลวงอยู่ทุกคน อยู่ทุกคนทุกแห่งด้วยความรู้ความเข้าใจ ถ้าเราไม่รู้ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่เห็นคุณไม่เห็นประโยชน์ในความถูกต้อง ไม่เห็นคุณไม่เห็นประโยชน์ในเรื่องพระนิพพาน เหมือนแมลงวันมันไม่เห็นประโยชน์ในดอกไม้ บุคคลที่เกิดมาเป็นมนุษย์เป็นผู้ที่ประเสริฐ ไม่เห็นคุณไม่เห็นประโยชน์ในทรัพยากรแห่งความเป็นมนุษย์ ตั้งอยู่ในความเพลิดเพลินในความประมาท เอาความรู้สึกเอาสัญชาตญาณนำชีวิตเนี่ย เป็นบุคคล ที่ไม่เห็นคุณไม่เห็นประโยชน์ในทรัพยากรของความเป็นมนุษย์ ชีวิตของเราทั้งหลายที่ผ่านมา มันเลยเป็นชีวิตที่ล้มละลายพังทลาย เราเอามาเปรียบเทียบดูเนี่ย มันพังทลายเหมือนตึกสตงของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเนี่ย ตรวจในเรื่อง ความบริสุทธิ์ในเรื่องการใช้เงิน ไปแก้ไขไปตรวจแต่คนอื่นไม่ได้แก้ไขตนเองเนี่ย ด้วยความไม่รู้ไม่เข้าใจเอาความหลงเอาทุจริตนำชีวิตมันเลยพังทลาย แผ่นดินไหวอยู่มันดาเลย์ประเทศพม่าห่างไกลกันร่วมพันกิโลเมตร ทั้งที่มองดูแล้วตึกต่างๆที่ใหญ่กว่าสูงกว่าตึกสตงตั้งหลายสิบตึก เพราะมาตรฐานเขาสูงกว่าพอที่จะรับแผ่นดินไหวได้ ไม่ใช่ว่าตึกต่างๆเขาไม่โกงกินคอร์รัปชันนะ โกงกินคอร์รัปชันทุจริตอยู่แต่ว่ามันน้อยไม่ได้มากเหมือนตึกสตงนะ ถ้าใครมีตัวมีตนบุคคลนั้นคือผู้ทุจริต ปัญหาต่างๆที่มันไม่จบไม่สิ้นมันก็อยู่ที่การทุจริตเนี่ย การที่จะบริหารตนเองและบุคคลอื่นก็ต้องมายกเลิกทุจริต ถึงจะเป็นนักบริหารตนเองและบุคคลอื่น ด้วยความรู้เข้าใจในการประพฤติปฏิบัติ ตำแหน่งแต่งตั้งที่เขาให้เราเป็นลายลักษณ์อักษร เป็นตำแหน่งที่ให้เรามาเสียสละ มารับผิดชอบโฟกัสในการประพฤติปฏิบัติ ไม่ใช่ตำแหน่งให้พวกเราทั้งหลายมาทุจริต ให้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ทรงเกียรติ มีศักดิ์ศรี เอาตัวตนเป็นที่ตั้งมันจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีได้อย่างไร ถึงจะพากันใส่สูทผูกเนคไท เป็นผู้ทรงเกียรติแต่มันก็ไม่ได้เป็นผู้ทรงเกียรตินะเป็นผู้ทรงความหลงความโง่ความงมงายต่างหากเนี่ย ถ้าเราไม่รู้ไม่เข้าใจมันก็จะอยู่ในระนาบของอบายภูมิสี่นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน อันเป็นภพภูมิเบื้องต่ำสุดของวัฏฏะสงสารสามสิบเอ็ดภพภูมิเนี่ย ถึงได้มีศัพท์ว่าคนเนี่ยมันก็ วกวนอยู่ที่เก่าด้วยความไม่รู้ไม่เข้าใจเนี่ย เป็นผู้ไม่มีศีลสมาธิปัญญาสัมผัสกับอะไรก็ไปกับสิ่งนั้นๆอยู่ในภพภูมินั้นๆเนี่ย เราจะได้หยุดอบายภูมินะด้วยความรู้ความเข้าใจด้วยการประพฤติปฏิบัติ ว่างจากสิ่งที่มีอยู่ ถ้าไม่รู้ไม่เข้าใจแล้วว่ามันหลงมันวกวนอยู่ในความหลง จิตใจวกวนอย่างนั้นมันไปไหนไม่ได้จะเป็นได้แต่เพียงคนเป็นได้แต่เพียงความหลง หัวใจบุคคลนั้นมันจะอยู่ในระนาบแห่งความหลงหรือว่าหัวใจบ่อนคาสิโน หัวใจบ่อนทำลายความถูกต้อง หัวใจบ่อนความหลง ให้เรารู้เข้าใจ จะได้เห็นภัยในความไม่ถูกต้องเห็นภัยในวัฏฏะสงสารด้วยปัญญาบริสุทธิ์ที่คุณ ด้วยเข้าถึงความพอเพียงเพียงพอ พอใจยินดีมีปิติสุขเอกคตาในการประพฤติปฏิบัติเพื่อเอาธรรมนำชีวิตธรรมนูญนำชีวิต หัวใจเราจะได้หยุดอบายมุขอบายภูมิ เราไม่รู้ไม่เข้าใจก็จะพากันคิดว่าความสุขทั้งหลายได้มาจากสิ่งที่อำนวยความสะดวกความสบาย ด้วยการพัฒนาวัตถุวิทยาศาสตร์ อันนี้ก็จริงก็ถูกต้องเนี่ย แต่เราต้องมีสัมมาทิฏฐิ พัฒนาใจไปพร้อมๆกันจึงจะเป็นการพัฒนาที่ครบวงจรเนี่ย อย่าไปคิดว่าประเทศสิงคโปร์เกาะมาเก๊าเขาเล็กนิดเดียวเท่ากับอำเภอหนึ่งของไทยก็ไม่ได้ เขาพัฒนาเขาตั้งบ่อนคาสิโนมาเขาก็รวย เรามีปัญญาต้องมีความรอบคอบ การที่เราเอาหลักการอุดมการณ์ก็ดีแล้วถูกต้องแล้วแต่เราต้อง ไม่ทิ้งอุดมธรรมเนี่ยอย่าไปมองว่าประเทศสิงคโปร์มาเก๊าเขารวยเพราะตั้งบ่อนคาสิโน ประเทศเขาเล็กนิดเดียวเนี่ยเขาก็มองว่า ทำเกษตรกรรมอุตสาหกรรมไม่ได้ ตั้งบ่อนคาสิโนมาก็จะรวยได้เพราะคนในโลกเนี่ย มีคนไม่ฉลาด คนละโมบโลภมากเอาความหลงเอาตัวตนนำชีวิตเนี่ยมันมีมาก ถ้าตั้งบ่อนคาสิโนก็จะสามารถรวยทางวัตถุได้จากคนพวกนี้เนี่ย เขาถึงพากันตั้งบ่อนคาสิโนจะเรียกว่าบ่อนแห่งความหลงก็ได้นะ ให้เรารู้ให้เราเข้าใจ ประเทศไทยเราแผ่นดินกว้างใหญ่ไพศาลเนี่ย เป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง เราอย่ายินดีในการเอาความหลงนำชีวิตอย่าไปยินดีในการเอาบ่อนคาสิโนนำชีวิตพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ศาสดา ของทุกศาสนาท่านอุบัติเกิดมาเพื่อมายกเลิกบ่อนคาสิโนมายกเลิกอบายมุขอบายภูมิ ให้เรารู้ให้เราเข้าใจเนี่ย ทุกอย่างก็จะไม่มีปัญหา หลวงพ่อชาสุภัทโทสอนว่า บุญในทางพระพุทธศาสนาก็คือการละบาป เมื่อละบาปแล้วมันก็ไม่มีบาป ไม่มีบาปมันก็ไม่ร้อน ไม่ร้อนมันก็เย็น จิตที่สงบแล้ว ท่านจึงว่าเป็นกุศลจิต ไม่คิดโมโห โลภโมโทสันมันก็ผ่องใส ผ่องใสด้วยวิธีอะไรก็ให้รู้จักว่า แม้วันนี้เนี่ยใจมันดุเหลือเกิน ไปมองดูอะไรนะ แม้แต่จะมองดูถ้วยในตู้มันก็ไม่สบาย อยากจะทุบมันทิ้งให้หมดทุกใบนะ ไปดูอะไรก็ไม่ชอบใจไปเสียทั้งนั้นนะ ดูใครนะ ดูเป็ดดูไก่ดูสุนัขดูแมวก็ไม่ชอบใจ แม้แต่พ่อบ้านพูดขึ้นมาก็ไม่ชอบใจ เมื่อดูในใจของเรา ก็ไม่ชอบใจของเราเนี่ย ทีนี้ก็ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนแล้ว ทำไมถึงเกิดความร้อนอย่างนี้ นั่นแหละที่เรียกว่าคนหมดบุญเลย เดี๋ยวนี้เรียกคนตายว่าคนหมดบุญแล้วไม่ใช่อย่างนั้น คนที่ไม่ตายแต่หมดบุญเนี่ยมีเยอะ คือคนที่ไม่รู้จักบุญเนี่ยใจมันเป็นแต่บาปอยู่อย่างนั้น จึงสะสมแต่บาปอยู่ การไปทำความดีก็เหมือนกับที่อยากได้บ้านสวยๆจะปลูกบ้านแต่ไม่ปราบที่มันเสียก่อน บ้านมันก็จะพังเท่านั้นเองเนี่ย สถาปนิกไม่ดีเนี่ยอันนี้ก็ต้องทำเสียใหม่ พยายามใหม่ให้เรา ดูของเราเนี่ยดูข้อบกพร่องของเรา ดูกายดูวาจาดูใจของเราเนี่ย กายเรานี่ก็มีอยู่แล้ว วาจาก็มีอยู่แล้วใจก็มีอยู่แล้วจะไปหาที่ปฏิบัติที่ไหนเล่าเนี่ยไม่ใช่มันหลงหรือนี่จะไปหาที่ปฏิบัติเนี่ยอยู่ในป่าวัดป่า มันสงบเหรอมันก็ไม่สงบเหมือนกันเนี่ย ที่บ้านเรานั่นแหละมันสงบถ้าเรามีปัญญา ที่ไหนที่ไหนมันก็สบายมันสบายทั้งนั้นเนี่ย โลกทั้งหลายเขาถูกต้องของเขาหมดแล้ว ต้นไม้ทุกต้นมันก็ถูกต้องตามสภาพของมันแล้ว ต้นยาวก็มีต้นสั้นก็มีต้นที่มันเป็นโพรงก็มี สารพัดสารเพ ของเขาเป็นของเขาอยู่อย่างนั้นมีแต่ตัวเรานั่นแหละที่ไปคิด ไปติดไปยึดมันจึงเป็นทุกข์อยู่อย่างนี้นะ เราทั้งหลายเป็นมนุษย์เป็นผู้ประเสริฐเราก็ต้องรู้ต้องเข้าใจ ให้เราทั้งหลายพากันมีปิติ มีความสุขมีเอกคตาในการประพฤติปฏิบัติ เพื่อเข้าสู่สุขโตในการปฏิบัติเนี่ย เป็นสุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติดีประกอบด้วยปัญญา เป็นผู้ปฏิบัติตรงประกอบด้วยปัญญา เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อหยุดวัฏฏะสงสารการเวียนว่ายตายเกิดด้วยปัญญา หยุดก่อนลาก่อนวัฏฏะสงสารที่ท่องเที่ยวมานาน เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จึงเป็นทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ส่วนรวมของมหาชน การบรรยายพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เป็นบริสุทธิ์ที่คุณทั้งกายและวาจาใจก็พอสมควรแก่เวลาขอตั้งจิตอธิษฐานใจ ขออำนาจแห่งพระรัตนตรัยและบารมีธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อภิบาลปกป้องคุ้มครองรักษาทุกท่าน ให้ปราศจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย อันตรายใดๆอย่าได้มาพ้องพาน เจริญยั่งยืนนานในร่มเงาแห่งพระบวรพุทธศาสนามีปัญญามีดวงตาเห็นธรรม ถึงพร้อมด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติด้วยกันทุกท่านเทอญ